กลับมาพบกับนุชสวย อัญชุลีศิลปะนวกุลค่ะในตรงไม่ต้องตีทางเพจข่าวออนไลน์ช่อง 8 ค่ะ ที่จะมาพบกับลูกเพจนะคะในทุกๆงวดนะคะ ก่อนที่รางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกค่ะ เป็นยังไงบ้างคะงวดที่ผ่านมานะคะ ถูกรางวัลกันบ้างหรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้าใครถูกรางวัลนะคะนุชสวยก็ดีใจด้วยแต่ถ้าใครพลาดไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจค่ะมาลุ้นกันใหม่ในงวดนี้ค่ะ เพราะว่านะคะนุชสวยนะคะ มัดรวมเลขเด็ดมาให้แบบจัดเต็มค่ะ ก่อนที่จะไปดูเลขเด็ดเลขดังในงวดนี้นะคะ ย้อนไปดูผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ผ่านมากันก่อนค่ะ ในการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 กันยายน 2567 ค่ะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเดินทางไปออกรางวัลสัญจรค่ะที่101 จังหวัด101ค่ะ โดยเลขเด็ดที่ชาวร้อยเอ็ดนิยมซื้อกันมาก ก็คือเลข 101 ซึ่งถือว่าเป็นจังหวัดเดียวแห่งประเทศไทยนะคะที่มีชื่อจังหวัดเป็นตัวเลขค่ะ รวมไปถึงเลขที่เกี่ยวข้องกับพระราชวัชราวิทยาคมนะคะ หรือพระอาจารย์ต้อมค่ะ ซึ่งเป็นพระเกจิดังของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ซึ่งครบรอบอายุวัฒนมงคล 43 ปี ในวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีเลขที่เกี่ยวข้องกับนายทรงพลใจกริ่มค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ที่มีวันคล้ายวันเกิดครบ 60 ปีในเดือนสิงหาคมเช่นเดียวกันและจะเกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยายนนี้ค่ะ โดยที่สำคัญนะคะไปส่องมาให้แล้วเช่นเดียวกันเลขทะเบียนรถค่ะ เลขทะเบียนรถของท่านผู้ว่าก็คือ 101 ค่ะ นุชสวยนะคะไปส่องให้แล้วค่ะ แนวทางเลขเด็ดนะคะของสำนักดังค่ะ โค้งสุดท้ายมาถึงแล้วค่ะสำหรับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 1 กันยายนนี้นะคะ หากใครยังไม่มีเลขในใจค่ะล่าสุดนุชสวยไปส่องเลขเด็ดของเจนุกบารมีค่ะ ที่ให้แนวทางเลขเด็ดออกมากันแล้วค่ะ โดยบอกนะคะว่าเลขเด่นคือเลข 8 ค่ะ เน้นไปที่เลข 87 ขณะที่เลข 3 ตัวก็คือเลข 986 607 ส่วนเลข 2 ตัวนะคะก็จะมีเลข 80 81 82 83 85 และ 86 ค่ะ เลขที่เกี่ยวข้องกับคนดังนะคะนุชสวยไม่อยากให้พลาดค่ะ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งนะคะ เลขก็ออกตรงกับที่คนดังให้แนวทางมาค่ะ ขึ้นแท่นเป็นขวัญใจของพี่ป้าน้าอาไปแล้วค่ะ ลูกชายสุดที่รักของนักแสดงอารมณ์ดี แจ็คแฟนฉัน และยิ่งเป็นขวัญใจแบบคูณ2 double เข้าไปอีก เมื่อน้องคากินะคะของพ่อแจ็คเนี่ยทำเอาคุณพ่อเนี่ยดวงเฮงกันไปหลายงวดติดๆนับตั้งแต่เพิ่งประกาศเป็นว่าที่คุณพ่อป้ายแดงจนถึงล่าสุดที่พ่อแจ็คบอกนะคะว่าลูกชายเนี่ยให้โชคมาอย่างต่อเนื่องล่าสุดนะคะมีการอัดคลิปของคุณย่าเปิ้ลค่ะซึ่งเป็นคุณย่าของน้องคากิค่ะที่กำลังอุ้มหลานชายสุดที่รักน้องคากิเป็นโมเมนต์ที่เพิ่งตื่นนอนและบอกว่าหนุ่มน้อยหน้าตาน่าเอ็นดูมากๆระหว่างที่คุณย่ากำลังอุ้มกล่อมหลานนั้นนะคะปรากฏว่าแฟนคลับฮือฮามากเพราะว่าคุณย่าได้พูดเลขเด็ดออกมาคือเลข49โดยบอกนะคะว่างวดนี้อย่าลืมซื้อกันนะ49มาแรงครับ ทำเอาตกอกตกใจไปกันใหญ่สำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวคุณฮายอาภาพรนครสวรรค์ค่ะที่ล่าสุดได้ขับรถหรู BMW ค่ะแล้วเกิดอุบัติเหตุยางแตกกลางทางค่ะโดยมีผู้ใช้ TikTok ค่ะโพสต์คลิปนะคะขณะที่คุณฮายนะคะลงมาดูรถของตัวเองพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่ายังไงดีละแม่อาภาพรนครสวรรค์ซึ่งในคลิปนะคะคุณฮายก็พูดย้ำชัดนะคะว่าซื้อเลยนะงวดหน้าออกแน่ๆงานนี้ทำเอาบรรดานักเสี่ยงโชคส่องเลขทะเบียนรถกันอย่างรัวๆไปส่องมาให้แล้วเช่นเดียวกันเลขทะเบียนรถของพี่ไฮคันนี้ก็คือเลข5353ค่ะ ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเลขเด็ดให้โชคค่ะก็มักจะมาในเรื่องของความเชื่อค่ะ ไปที่เรื่องราวของคนดวงเฮงกันบ้างค่ะไปที่วัดสันป่าตึงวนารามค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางคุณคำน้อยอายุ70ปีนำเข้าของพร้อมดอกไม้ธูปเทียนมาทำการแก้บนพ่อปู่แม่ย่าอนันตนาคราชซึ่งอยู่ท้ายวัดค่ะหลังจากโชคดีถูกรางวัลเลขท้าย3ตัวและเลขท้าย2ตัวรวมกันแล้วกว่า20ใบค่ะแม่งานนี้ก็ได้นำไข่ผลไม้มาถวายองค์พ่อปู่แม่ย่าแล้วก็อธิษฐานว่าหากรอบนี้ถูกรางวัลที่1จะถวายเงินให้กับวัด1ล้านบาทค่ะก่อนที่จะทำการจับลูกปิงปองที่อยู่ในไหหน้าพ่อปู่แม่ย่าอนันตนาคราชช่วงแรกได้เลขคือเลข606และครั้งที่2ได้เลข89ไปดูจอมปลวกรูปร่างประหลาดค่ะชาวบ้านตะกุยอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ค่ะชาวบ้านบอกว่าพบจอมปลวกที่มีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมคล้ายกับเหรียญสมเด็จซึ่งอยู่ภายในสวนของคุณบัวซึ่งเป็นเจ้าของที่นี้นะคะชาวบ้านที่ทราบข่าวก็แห่กันมาขอโชคขอลาภนะคะกราบไหว้จอมปลวกเพื่อขอตัวเลขนอกจากนี้นะคะก็ได้มีการขอโชคขอลาภจากจอมปลวกให้ประทานโชคลาภด้วยนะคะซึ่งจอมปลวกดังกล่าวนะคะมีความสูงประมาณ60เซนติเมตรค่ะและมีความหนาประมาณ5เซนติเมตรโดยชาวบ้านนะคะได้นำธูปมาเสี่ยงทายนะคะและปักบนจอมปลวกดังกล่าวนะคะปรากฏเลขออกมา3ตัวชัดเจนมากเลข3ตัวที่ว่านี้ก็คือเลข085ค่ะอยู่ๆธูปที่ปักอยู่บนจอมปลวกก็ได้แตกออกมาครึ่งหนึ่งชาวบ้านก็เชื่อว่าเอ๊ะมาให้โชคให้ลาภงวดนี้อย่างแน่นอนก็จะนำเลขที่ได้นี้ไปเสี่ยงโชคงวดวันที่1กันยายนนี้ค่ะ ยังอยู่ที่เรื่องของจอมปลวกรูปร่างแปลกๆค่ะแต่ไปที่โรงสีแห่งหนึ่งค่ะในพื้นที่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามค่ะชาวบ้านกว่า10คนนำดอกไม้ธูปเทียนนะคะมาขอโชคขอลาภกับพญาปลวกค่ะรูปทรงจอมปลวกคล้ายกับเศียรพระค่ะขึ้นมาข้างโรงสีร้างค่ะโดยชาวบ้านนะคะเชื่อว่าน่าจะมาประทานพรให้โชคให้ลาภต่างจับมือถือนะคะมาถ่ายรูปจอมปลวกค่ะแต่บางรายก็พร้อมที่จะส่องหาเลขนะคะตามจอมปลวกบางคนตาดีมองเห็นเป็นตัวเลขก็คือมีเลข83และ93และจากการจุดธูปเสี่ยงทายนะคะเห็นเลขคือเลข328ค่ะก็หวังว่านะคะว่าถ้าได้เงินนะคะจากการได้โชคได้ลาภในครั้งนี้ก็จะไปสมทบกันสร้างเมรุนะคะให้กับวัดบ้านหนองขอนที่กำลังก่อสร้างในหมู่บ้านในขณะนี้ค่ะ ไปดูจอมปลวกที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีกันต่อค่ะชาวบ้านฮือฮามากเพราะว่าพบจอมปลวกคล้ายเศียรพญานาคโผล่หลักกิโล4ค่ะชาวบ้านที่ขับรถผ่านไปผ่านมาก็เชื่อว่าเฮ้ยมาให้โชคอย่างแน่นอนค่ะโดยมีการเชิญอาจารย์เริงค่ะมาทำพิธีจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางให้เปิดโชคเปิดลาภและทำขันน้ำมนต์หยดน้ำตาเทียนสีแดงเพื่อขอโชคลาภเช่นเดียวกันค่ะโดยปรากฏตัวเลขนะคะก็มีเลข1 8 5 9และมีการจุดธูปเสี่ยงทายด้วยนะคะเลขธูปเสี่ยงทายส่องมาให้แล้วเช่นเดียวกันคือเลข350ส่วนเลขหลักที่กิโลมีเลข4และ18ค่ะโดยนักเสี่ยงโชคก็จะนำตัวเลขดังกล่าวไปซื้อลอตเตอรี่เพื่อเสี่ยงโชคงวดวันที่1กันยายนนี้ค่ะ ไม่แน่ใจว่าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวความโชคร้ายของงูเขียวหรือไม่นะคะภายหลังจากที่มีคนนำคลิปค่ะมาโพสต์ใน Facebook บอกว่าขอเสียงที่ได้359ตรงๆแน่จ้าว่าดัน พร้อมกับคลิปแฟนหนุ่มนะคะจับงูเขียวยาวกว่า50เซนติเมตรค่ะที่สำคัญดึงพลาสติกออกมานะคะในตัวเนี่ยกินพลาสติกหรือบับเบิ้ลที่ติดอยู่ในปากแล้วใช้ไม้เขี่ยดึงพลาสติกออกมายาวกว่า1ฟุตค่ะแม่น่าตกใจมากก่อนจะนำตัวไปปล่อยคืนสู่ป่าธรรมชาติค่ะโดยหลายคนที่เห็นคลิปดังกล่าวค่ะก็มาสอบถามนะคะว่าเนี่ยบ้านเลขที่อะไรอ่ะบ้านเลขที่ส่งมาให้แล้วเช่นเดียวกันคือบ้านเลขที่359ค่ะ ไปอีกเรื่องราวแปลกๆจิ้งจกสองหางโผล่ตรงไหนไม่โผล่ไปโผล่ที่ร้านกาแฟในพื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีค่ะเจ้าของร้านกาแฟแหมเห็นปุ๊บอุ้ยอะไรเนี่ยแปลกจริงๆพอไปดูนะคะก็พบว่าเป็นจิ้งจกสองหางนะคะหลบอยู่ใต้โต๊ะเป็นชั้นวางของนะคะขายกาแฟค่ะโดยจิ้งจกสองหางมีลักษณะอ้วนกลมค่ะบริเวณปลายหางของจิ้งจกพบว่ามีหางงอกโผล่ออกมาบริเวณปลายหางจำนวน2หางเจ้าของร้านนะคะก็เชื่อว่าน่าจะมาให้โชคอย่างแน่นอนค่ะโดยเจ้าของร้านนะคะเล่าว่านะคะภายหลังจากที่เจอจิ้งจกสองหางเนี่ยก็คิดว่าน่าจะได้โชคได้ลาภเนี่ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเมื่อไม่นานที่ผ่านมาค่ะมีลูกค้าขี่รถเข้ามาในร้านและชนต่อบริเวณหน้าร้านก็เลยบอกว่าเอ๊ะเอาเลขทะเบียนรถที่ชนเนี่ยไปเสี่ยงโชคดีไหมเลขทะเบียนรถก็ถามมาให้ส่งมาให้ค่ะคือเลขทะเบียน429ค่ะ ไปต่อกันที่เรื่องราวของคนสมหวังกันบ้างค่ะไปที่วัดสนามชัยอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองค่ะโดยพบคุณธัญญาค่ะพร้อมกับครอบครัวเดินทางมาแก้บนท้าวเวสสุวรรณค่ะหลังจากที่บนบานเรื่องงานแล้วสมหวังดั่งใจค่ะจึงเดินทางมาแก้บนในครั้งนี้โดยมีการจ้างละครรำค่ะมาทำการรำถวายแก้บนท้าวเวสสุวรรณพร้อมกับหมากพลูดอกกุหลาบ100ดอกน้ำแดง100ขวดค่ะที่สำคัญไม่พลาดนะคะที่จะล้วงไหได้เลขมาก็คือเลข830จะนำไปเสี่ยงโชคในงวดนี้ค่ะสำหรับท้าวเวสสุวรรณนะคะวัดสนามชัยค่ะสร้างเป็นรูปปั้นปูนขนาดใหญ่มีความสูง9ศอกประดับติดกระจกโดยรอบองค์อย่างสวยงามและยังมีบริวารยักษ์อีก4ตนค่ะยืนอยู่รายล้อมนะคะท้าวเวสสุวรรณค่ะซึ่งชาวบ้านทั่วสารทิศต่างก็เดินทางมากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภค่ะ ไปส่องเลขหางประทัดมงคลกันบ้างค่ะไปที่วัดรางกระต่ายรังสรรค์ค่ะอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีค่ะมีการจัดพิธีพุทธาภิเษกเหรียญรุ่นเจริญพรหลวงพ่อวิจิตรอนุชโตเจ้าอาวาสวัดรางกระต่ายรังสรรค์ค่ะโดยมีผู้มาร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะหลังจากเสร็จสิ้นพิธีนะคะได้มีการจุดประทัดจำนวน 1,000 นัดค่ะชาวบ้านที่มาร่วมงานนะคะต่างพากันลุ้นเลขหางประทัดส่องมาให้แล้วจ้าเลขหางประทัดก็คือเลข384และ52ค่ะ ไปต่อกันที่อุตรดิตถ์กันบ้างค่ะไปดูเลขหลักหมุดผังเมืองที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะโดยที่บริเวณลานหลักหมุดผังเมืองหรือหมุดหลักฐานแผนที่ค่ะด้านหน้าศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์หลังเก่าศูนย์ราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะก็เป็นประธานในพิธีบวงสรวงพร้อมทำบุญบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองบรรพบุรุษและอดีตเจ้าเมืองค่ะสำหรับเสาหลักเมืองค่ะจะทำพิธีลงรักปิดทองนะคะมีขนาดความสูงของเสาพ้นดิน 108 นิ้วฝังลงลึกไปในดิน 79 นิ้วค่ะและมีเส้นผ่าศูนย์กลางที่โคนเสา 47 เซนติเมตรทั้งนี้จะดำเนินการแล้วเสร็จตามแผนงานและทันสมโภชในวันที่ 22 สิงหาคม 2569 ทันการเฉลิมฉลองครบรอบ 111 ปีจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะสถานที่จัดทำพิธีบวงสรวงในครั้งนี้ค่ะเป็นลานหลักหมุดผังเมืองหรือหมุดหลักฐานแผนที่ค่ะเพื่อใช้ในการอ้างอิงพิกัดสำหรับประโยชน์ในการสำรวจกิจการแผนที่งานวิศวกรรมและงานแผนที่ต้องอาศัยหมุดหลักแผนที่ค่ะส่องมาให้แล้วเลขอต 9-72 ผู้เข้าร่วมพิธีนะคะต่างนำเลขนี้แหละว่าจะไปเสี่ยงโชคงวดที่กำลังจะถึงนี้ค่ะ เรื่องแปลกๆนะคะของแปลกๆค่ะหลายๆคนก็แอบมาส่องแอบมามองนะคะและหลายๆคนนะคะก็ได้เลขนะคะไปเสี่ยงโชคไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ไปดูเรื่องราวของความแปลกๆกันบ้างค่ะที่ร้านเอาได้ค่ะในพื้นที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะคุณสุนทรนะคะหรือว่าคุณอเล็กค่ะเจ้าของผลงานเพลงคนระยองเอาได้พี่เขาว่ามาเขาก็เล่านะคะว่าปลายปีที่แล้วฝันว่ามีงูใหญ่เลื้อยมาพันแขนแล้วก็ด้วยสายมูด้วยเนาะถึงไปหาหมอดูก็ทักท้วงว่าน่าจะมีโชคมีลาภจากการที่มีสัตว์มาหานะคะแล้วก็ที่สำคัญเคยถูกรางวัล2ตัวนะคะเมื่อปีที่แล้ว หลังจากนั้นชีวิตก็เริ่มดีขึ้นค่ะแล้วก็เชื่อนะคะว่าหลังจากนี้นะคะก็จะมีโชคมีลาภอย่างต่อเนื่องค่ะที่สำคัญได้จุดธูปอธิษฐานนะคะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการเสี่ยงโชคในงวดนี้เลขที่ได้ก็คือเลข804ค่ะ อันนี้แปลกๆเนาะเขาก็ว่ากันมาเป็นหมูอยู่ดีๆออกลูกออกมาทำไมมันดูคล้ายกับหมาก็ไม่รู้ค่ะโดยเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะเกิดขึ้นที่บ้านเลขที่นะคะ204หนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิค่ะคุณวิจิตรนะคะบอกนะคะว่าเลี้ยงหมูไว้3ตัวค่ะเป็นเพศเมีย2ตัวเพศผู้1ตัวค่ะและเมื่อ19สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งตรงกับวันพระหมูที่บ้านนะคะออกลูกออกมาจำนวน9ตัวค่ะในจำนวนนั้นนะมีลูกหมูนะคะที่ออกมาก่อนจำนวน4ตัวมีลักษณะคล้ายกับหมา แต่ว่ามาเสียชีวิตในท้องค่ะและเหลือหมูนะคะที่คลอดตามมาทีหลังจำนวน5ตัวเป็นเพศผู้4ตัวเพศเมีย1ตัวค่ะและมีชีวิตรอดค่ะจากนั้นญาติๆก็ได้มาถ่ายภาพแล้วก็แชร์ลงในโซเชียลมีเดียนะคะก็บอกว่าเฮ้ยแปลกดีนะเขาก็เลยไปถามว่าบ้านเลขที่อะไรเผื่อจะเอาไปเสี่ยงโชคงวดที่กำลังจะถึงนี้บ้านเลขที่ย้ำอีกรอบนึงค่ะบ้านเลขที่ก็คือบ้านเลขที่204ค่ะ มาต่อกันที่เรื่องราวของนักร้องคนดังเมืองสุรินทร์ค่ะหลังจากมาบอกนะคะว่าพบมะละกอนะคะที่ปลูกมีลักษณะนะคะงอกออกมางวงคล้ายกับพระพิฆเนศแถมยังมีงาด้วยก็เป็นเรื่องราวที่แปลกนะคะก็แปลกตาสำหรับผู้ที่พบเห็นค่ะโดยนะคะก็มาสอบถามนะคะว่าบ้านเลขที่อะไรจ๊ะบ้านเลขที่ก็ส่งมาให้แล้วค่ะคือบ้านเลขที่367ค่ะโดยมะละกอดังกล่าวนะคะอยู่บนต้นค่ะมีความสูงประมาณ 2.5 เมตรค่ะก่อนที่จะเก็บลงมาจากต้นเพราะมีชาวบ้านนะคะมาทำพิธีแม่ที่ไหนเขาบอกมีเลขมีดังเนาะแม่เรื่องพิธีกราบไหว้นี่ก็มาจ้ะมาทำพิธีกราบไหว้ขอตัวเลขซึ่งผลมะละกอผลนี้แปลกจริงมีลักษณะคล้ายกับพระพิฆเนศจริงๆค่ะซึ่งมีงวงออกมาพร้อมกับงาสองข้างที่มีความยาวไม่เท่ากันค่ะคุณขุนทองนะคะซึ่งเป็นเจ้าของเนี่ยแหละค่ะก็บอกว่าไม่เคยพบมาก่อนตั้งแต่เกิดมา ที่สำคัญนะคะก็ไปส่องพลิกไปพลิกมา เห็นเลขจ้ะเลขเขาก็บอกว่าเขาเห็นมีเลข29บางคนก็บอก3ตัวก็เห็นนะเลข3ตัวเห็นก็คือเลข297เขาก็บอกว่าจะนำเลขนี้ไปเสี่ยงโชคงวดนี้ละค่ะ ไปดูต้นหมากประดับกันบ้างค่ะในพื้นที่หนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิค่ะคุณชบาซึ่งเป็นเจ้าของร้านดอกไม้เนี่ยค่ะบอกนะคะว่าเดินไปเดินมาสังเกตเห็นต้นหมากประดับค่ะออกใบคล้ายหัวหรือเศียรของพญานาคและหางพญานาคอยู่ในบริเวณร้านขายต้นไม้ของเธอนี่แหละค่ะหลังจากทราบข่าวนะคะหลายๆคนก็เข้ามาขอดูบ้างขอชมบ้างที่สำคัญนำธูปมาจุดขอโชคขอลาภค่ะเลขธูปส่งมาให้เลขปรากฏมาคือเลข187ค่ะ ไหนจะแปลกก็แปลกให้สุดค่ะบริเวณหน้าศาลาใหญ่ของวัดสุทธิวารีค่ะในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะพบต้นกล้วยที่มีความแปลกลำต้นเหมือนต้นกล้วยทั่วไปค่ะแต่ออกเครือมาพร้อมกัน2เครือแถมช่วงส่วนปลายของเครือกล้วยค่ะมีรูปร่างลักษณะคล้ายๆกับปากของอสุรกายโอ้ชาวบ้านก็ทราบข่าวก็แวะเวียนมาดูไม่ขาดสายบางคนก็มาขอโชคขอลาภค่ะงานนี้ก็ไม่พลาดนะคะชาวบ้านก็มาลูบๆไล่ๆถูไปถูมาบนต้นกล้วยแม่เสียงมาบอกนะคะว่าเห็นเลขด้วยนะมีเลขโผล่มาอย่างชัดเจนเลขที่คุณป้าเขาเห็นนั่นก็คือเลข57และ58ค่ะ นุชสวยไม่อยากให้พลาดกับข่าวเด่นมักจะมีเลขดังค่ะนุชสวยไปส่องมาให้แล้วค่ะเผื่อลูกเพจนะคะจะหยิบเลือกไปเสี่ยงโชคในงวดนี้ค่ะ อีกเรื่องราวข่าวสลดค่ะเป็นเหตุเครื่องบินเล็กตกในพื้นที่หมู่ 6 ตำบลเขาดินอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะทำให้มีผู้โดยสารและนักบินสูญหายไปจำนวน 9 คนเหตุในการรายงานมาก็คือเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมค่ะเวลาประมาณ 15 นาฬิกาค่ะทั้งนี้มีรายงานมานะคะว่าเครื่องบินลำดังกล่าวค่ะเที่ยวบินที่ TFT 209 ค่ะยี่ห้อเครื่องเคสนาคาราวาน C208 บินขึ้นจากสนามบินสุวรรณภูมินะคะเมื่อเวลา 14:46 น.ค่ะโดยมีปลายทางที่สนามบินตราดเกาะไม้ซีค่ะก่อนที่จะขาดการติดต่อไปนะคะหายไปจากคลื่นวิทยุความถี่ 122.35 เมกะเฮิรตซ์เวลา 14:57 น.ค่ะบริเวณตำแหน่งทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ระยะทาง 18.7 ไมล์ทะเลค่ะต่อมาได้ปรากฏภาพนะคะทางสื่อนะคะว่าประสบอุบัติเหตุในพื้นที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะโดยเครื่องบินลำดังกล่าวนะคะมีผู้โดยสารจำนวน 7 คนค่ะและมีนักบิน 2 คนรวมทั้งหมด 9 คนค่ะโดยต่อมานะคะพบว่าพบชิ้นส่วนของมนุษย์ใต้ซากเครื่องบินจมโคลนค่ะและทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะออกมายืนยันค่ะว่าไม่พบผู้รอดชีวิตทั้ง 9 คนเสียชีวิตทั้งหมดค่ะ อีกประเด็นนะคะที่ไม่อยากให้พลาดค่ะนุชสวยนะคะกวาดรวมนะคะเลขมงคลที่เกี่ยวข้องกับพระเกจิดังมาให้ตรงนี้แล้วค่ะ ไปส่องเลขมงคลในพิธีพุทธาภิเษกองค์ครูอายุวัฒนะพระอาจารย์ต้อมค่ะในพื้นที่อำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะร่วมพิธีพุทธาภิเษกเหรียญรุ่นองค์ครูซึ่งเป็นการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นสุดท้ายก่อนที่จะมีการหยุดสร้างวัตถุมงคลไปอีก 5 ปีค่ะโดยในงานครั้งนี้นะคะมีพระเกจิชื่อดังทั่วประเทศมาร่วมนั่งปรกอธิษฐานจิตค่ะโดยชาวบ้านที่มาร่วมงานนะคะก็เชื่อว่าวันเกิดของพระอาจารย์นะคะจะให้โชคโดยเลขวันเกิดก็คือ 20 ส่วนเลขอายุของพระอาจารย์ต้อมก็คือ 43 ค่ะ สิ้นแล้วนะคะหลวงปู่5แผ่นดินค่ะพระเดชพระคุณพระราชมงคลวิสุทธิ์หรือหลวงปู่ก้ำค่ะเจ้าอาวาสวัดบุญเกิดอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะคะพระเกจิดังล้านนา5แผ่นดินล้านนาอายุ103 ปี 83 พรรษาได้มรณภาพไปเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมค่ะเวลาประมาณ 7:08 น.ค่ะภายในกุฏิวัดบุญเกิดอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาค่ะสร้างความโศกเศร้าอาลัยแก่ศิษยานุศิษย์เป็นจำนวนมากค่ะโดยลูกศิษย์นะคะบอกนะคะว่าก่อนที่หลวงปู่จะมรณภาพได้เดินออกมายืนอยู่หน้ากุฏิดูน้ำท่วมบริเวณภายในวัดค่ะพร้อมกับบอกกล่าวว่าเนี่ยชาวบ้านเดือดร้อนกันมากนะปีนี้เพราะว่าน้ำมามากจริงๆขอให้น้ำลดไวๆค่ะและยังขอพรบารมีพระเจ้า 28 พระองค์วัดบุญเกิดให้ทุกท่านปลอดภัยจากภัยพิบัติในครั้งนี้ด้วยนะคะสำหรับประวัติหลวงปู่ก้ำค่ะอายุ 103 ปี 83 พรรษาค่ะเกิดวันที่ 19 กันยายน 2464 เป็นพระสงฆ์รูปหนึ่งนะคะที่มีอายุเกิน 100 ปีอยู่ถึง 5 แผ่นดินและเป็นเกจิดังของล้านนาโดยก่อนหน้าที่จะมรณภาพไปกระทางลูกศิษย์นะคะก็ได้จัดเตรียมงานพิธีนะคะอายุวัฒนมงคลครบรอบ 103 ปี 83 พรรษาในวันที่ 13 กันยายน 2567 แต่หลวงปู่ก้ามมรณภาพก่อน
นุชสวยนะคะไม่อยากให้พลาดนะคะเลขที่เกี่ยวข้องกับบุคคลสำคัญค่ะและหลายๆครั้งนะคะเลขรางวัลก็มักจะออกเกี่ยวข้องกับคนการเมืองค่ะ
อีกเรื่องราวของคนการเมืองค่ะไม่อยากให้พลาดค่ะล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีค่ะในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยลงพื้นที่ไปที่จังหวัดน่านค่ะเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วมและให้กำลังใจประชาชนที่ประสบปัญหาอุทกภัยที่จังหวัดน่านค่ะโดยนางสาวแพทองธารค่ะหรือว่าคุณอุ๊งอิ๊งค่ะได้เดินทักทายให้กำลังใจอาสาสมัครและก็ช่วยปรุงอาหารให้กับประชาชนด้วยค่ะโดยได้มีการทอดไข่เจียวผัดเส้นและก็ช่วยทำข้าวผัดเมืองแพร่นะคะ เพื่อไปมอบให้กับผู้ประสบภัยในครั้งนี้ลงไปทั้งทีไม่พลาดที่จะส่งมาให้ค่ะเลขทะเบียนรถของคุณแพทองธารที่ใช้ลงพื้นที่จังหวัดน่านเลขทะเบียนรถส่งมาให้จ้ะ9ตัวอักษร2ตัว3882ค่ะงานนี้นักเสี่ยงโชคไม่พลาดจดทะเบียนรถนายกอุ๊งอิ๊งไปเสี่ยงโชคในงวดนี้ค่ะ อีกหนึ่งคนการเมืองอยากหยิบยกมาเล่าเช่นเดียวกันค่ะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะได้ทำบุญเนื่องในวันเกิดอายุครบรอบ 59 ปีค่ะเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2567 บริเวณหน้าลานอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองริมกวานพะเยาค่ะพร้อมกันนี้ก็ยังถือโอกาสทำบุญวันเกิดให้กับลูกชายซึ่งเกิดวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมาด้วยอาจจะเกิดติดกันนะเนาะโดยภายในงานก็มีการจัดเลี้ยงอาหารผู้ที่มาร่วมงานมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนค่ะแล้วก็นำเครื่องเล่นของเด็กมาบริการให้เด็กๆเล่นฟรีภายในงานด้วยค่ะย้ำอีกรอบหนึ่งอายุของคุณธรรมนัสก็คืออายุครบรอบ 59 ปีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะนุชสวยนะคะหวังว่าเลขที่นุชสวยนะคะจัดหามาให้หยิบเลือกไปเสี่ยงโชคในงวดนี้น่าจะตรงใจลูกเพจนะคะไม่มากก็น้อยนี่แหละค่ะและขอให้ลูกเพจทุกๆท่านนะคะร่ำรวยกันทั่วหน้าค่ะ